เดียนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ทางการเมืองถ้าหากว่าจะมองความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชในช่วงนี้ว่าวันการเปิดเกมรุกก็คงจะไม่ผิดนักนะครับโดยเฉพาะการกล่าวอย่างเปิดเผยว่ากปปส คาดหวังว่าจะมีนายกรัฐมนตรีคนกลางใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางนี่เป็นการเปิดเผยจากคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเรื่องนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณพูดขั้นตอนที่จะได้นายกคนกลางหลายครั้งแต่ว่าไม่เคยระบุชื่อหรือว่าที่มาของนายกคนกลางในความหมายของคุณสุเทพบอกแค่ว่าจะต้องเป็นคนกลางที่ประชาชนยอมรับนะครับถ้าอย่างนั้นแล้วคุณณัฐวุฒิมีเป้าหมายทางการเมืองอะไรที่เปิดเผยชื่อนายกคนกลางออกมาก่อนนี่คือโฉมหน้าของแปดนายกคนกลางที่มีการกล่าวอ้างโดยคุณณัฐวุฒินะครับคนแรก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นอดีตผู้บัญชาการทหารบกและก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ถัดมาคือคุณอนันต์ปัญญารชุนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัยจะมีชื่อปรากฏขึ้นทุกครั้งท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง ถัดมาคือคุณ หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ถัดมาก็คือคุณพารากรสุวรรณรัตน์เป็นองคมนตรีคนนี้คุณณัฐวุฒิอ้างว่าถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในการเป็นนายกคนกลางทั้งหมดแปดรายชื่อนะครับ คนต่อมาก็คือคุณวิกรมกรมดิษฐ์เป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการเครืออมตะคนนี้อาจจะไม่เคยปรากฏชื่อในทางการเมืองว่ามีโผเข้ามาติดอยู่ในในชื่อนายกคนกลางด้วยแต่ว่าคุณณัฐวุฒิก็เชื่อว่าเป็นตัวเต็งเช่นกัน คนถัดมาคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาล พันตำรวจโททักษิณชินวัตรคนนี้ก็ปรากฏชื่อหลายครั้งท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองนะครับ ถัดมาคือคุณ สุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในสมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเช่นกัน และถัดมานะครับคือ คุณอาสาสารสินอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ติดชื่อที่คุณณัฐวุฒิคาดหมายว่าจะเป็นแปดรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางในความหมายของกปปสด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้แน่นอนคงจะมีคำถามใหญ่ว่าคุณณัฐวุฒิจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรถ้าหากว่าคนที่ปรากฏรายชื่อไม่ได้ต้องการที่จะเป็นนายกคนกลางตามที่ถูกกล่าวหาครับ
สื่อมวลชนบางสำนักก็ถามผมว่า แล้วถ้าคุณณัฐวุฒิพูดไปแบบนี้ แล้วถ้าเขาสวนมาล่ะ ว่าไม่ใช่เขาเขาไม่เกี่ยวเขาไม่อยากเป็น คุณณัฐวุฒิจะเสียหายไหมผมบอกผมไม่เสียหายเลย เพราะว่าที่ผมพูดผมไม่ได้กล่าวหาอะไรเลยนะ เพียงแต่ผมเอามาบอกว่ากลุ่มสุเทพและพวก กำลังซุบซิบจับตาใจท่านขึ้นเป็นนายก และผมก็เปิดเผยเท่านั้นนะครับ ท่านยังไม่ได้ตอบรับอะไรเลย ท่านยังไม่ได้แสดงออกอะไรออกมาในทางสาธารณะสาธารณะชัดแจ้ง
ฝากฝั่งของคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็พูดดักไว้ตั้งแต่ก่อนที่คุณณัฐวุฒิจะเปิดเผยรายชื่อนายกคนกลางแล้วนะครับว่าแกนนำนปช.ต้องการที่จะทำลายชื่อเสียงคนดีต้องการเอาชื่อคนเหล่านี้มาตีตราไว้ก่อนว่าอย่ามาร่วมกับผู้ชุมนุมกปปส.นะครับนี่คือข้อกล่าวหาของทั้งสองฝ่ายที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเปิดเผยรายชื่อนายกรัฐมนตรีทั้งแปดรายชื่อออกมาลองฟังทัศนะจากนักสังเกตการณ์ทางการเมืองว่าอะไรคือเป้าหมายรวมถึงแปดรายชื่อมีสัญลักษณ์ทางการเมืองอย่างไรครับ
ต้องการดักคอและต้องการให้มีคนวิพากษ์เพื่อเข้าสู่ทฤษฎีไม่ใช่ทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดนะทฤษฎีอำมาตย์ที่เขาพูดถึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการจะเข้าถึงจุดนี้เขาก็ทำให้คนเขานั้นเห็นและโยงได้ว่ามาตราเจ็ดนี้เป็นการเล่นเกมของอำมาตย์ จึงวางคนกลางในจุดนี้ซึ่งผมคิดว่า เขาเนี่ยแกล้งพูดปล่อยโผมาเพื่อ discredit ความชอบธรรม แต่สมมุติว่าถ้ามีในใจและอยากจะบอกคุณเทพบอกเป็นคนคนนี้คุณเทพเสียไหม นั่นหมายความว่าคนเป็นนายกคนกลางอยู่ under คุณเทพใช่ไหม ถ้าผมผมเป็นผู้นำประชาชนในการเปลี่ยนแปลงและผมบอกคนนี้คือนายกคนกลาง คนที่เป็นนายกคนกลางนั้นจะขาดความชอบธรรมทางการเมืองทันทีนะเพราะอะไรเพราะคุณเทพบอกคนนี้เป็น
ก็เป็นตัวแทนของกลุ่ม อำนาจเก่าหรือกลุ่มอำมาตย์หรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ที่ที่แล้วแต่ว่าจะเรียกนะครับคือคือก็เป็นกลุ่ม พลังอำนาจทางสังคมที่เขามีพลังต่อรองนะอาจจะไม่ได้มีพลังต่อรองในแง่จำนวนประชากรแต่ว่ามีพลังทางเศรษฐกิจพลังทางสังคม นะครับพลังที่จะ โน้มน้าว สื่อที่จะเห็นว่าเนี้ยคุณเป็นคนที่เหมาะสม นะคือเมื่อวานสปป.ก็เพิ่งพูดเรื่องนี้นะครับอาจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติก็พูดเรื่องนี้ว่า จริงๆการเลือกตั้งหรือตำแหน่งนายกต่างๆเนี่ยมันทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองอันนี้อันนี้สำคัญมากกว่าว่าใครจะเป็นนายก
แปดรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่นะครับอาจจะต้องรอเงื่อนไขจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ว่าจะมีการชี้มูลความผิดคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ซึ่งหลังจากนั้นก็ยังจะมีข้อถกเถียงตามมาฝ่ายรัฐบาลบอกแล้วว่ารองนายกคนที่หนึ่งคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลจะต้องปฏิบัติหน้าที่แทนแต่ว่านักกฎหมายฝ่ายกปปส.ก็ตีความว่านายกรัฐมนตรีคนกลางจะเกิดขึ้นได้ท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดสุญญากาศทางการเมืองแต่แน่นอนทั้งแปดคนนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณไม่เคยพูดแม้แต่คนเดียวว่าใครเป็นนายกคนกลางในความหมายของกปปส.